คุณผู้ชมครับคลิปนี้จะมาออกแบบวงจรอินเวอร์เตอร์ที่สามารถใช้โดยตรงกับไดปั่นไฟครับ ก่อนอื่นเราจะใช้ ไอ ซี ห้าห้าห้า ตัวนี้ เพื่อมาสร้างเป็นวงจรผลิตความถี่เป็นสัญญาณพันกันก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมจะออกแบบตามวงจรพื้นฐานที่ง่ายที่สุดนะครับ จำขาสองกับขาหกของ ไอ ซี เข้าด้วยกัน และจำขาสี่กับขาแปดเป็นไฟบวกครับคุณผู้ชม นี่คือการเปิดใช้งานในรูปแบบของสัญญาณพันนะครับ โดยวงจรนี้จะใช้อะไรไม่เยอะครับคุณผู้ชม และเราสามารถปรับความถี่ที่จะนำไปใช้กับอินเวอร์เตอร์ได้ด้วยครับคุณผู้ชม ถ้าอินเวอร์เตอร์ชุดไหนมีตัวปรับความถี่ด้วย ไอ ซี ควบคุมแบบนี้ มันจะมีผลดีในเรื่องของการควบคุมแรงดันครับ มันจะต่างกับอินเวอร์เตอร์ที่ไม่มี ไอ ซี ควบคุมความถี่ ซึ่งต้องใช้อะไหล่ที่มีค่าบังคับครับ คลิปนี้จะเป็นในเรื่องของวงจรสร้างความถี่ครับคุณผู้ชม ส่วนคลิปต่อไปจะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปสร้างเป็นอินเวอร์เตอร์ครับ เราแบ่งคลิปเป็นสอง part เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ง่ายครับคุณผู้ชม แอล อี ดี ในบอร์ดดวงนี้ เพื่อแสดงสถานะของความถี่ที่ออกไปครับคุณผู้ชม บอร์ดวงจรนี้ใช้ไฟเลี้ยงตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง สิบสี่ โวลต์นะครับคุณผู้ชม วงจรทั้งหมดก็มีแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ผมจะทำการป้อนไฟให้กับมัน เพื่อเซตค่าความถี่ตามต้องการครับคุณผู้ชม แอล อี ดี จะกระพริบตามความถี่ที่ออกมาครับ ซึ่งความถี่ PWM หรือสัญญาณพันที่ได้นี้ เราสามารถปรับความถี่ได้นะครับคุณผู้ชมด้วย วี อาร์ ตอนนี้ครับ ตอนเราปรับสังเกตที่หลอดไฟจะมีการกระพริบที่ถี่ขึ้นครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วถ้านำไปใช้กับวงจรอินเวอร์เตอร์ จะต้องปรับความถี่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับคุณผู้ชม ซึ่งเราจะต้องใช้ดิจิตอลมิเตอร์เพื่อทำการวัด หรือจะใช้ scope ในการวัดก็ได้ครับ สังเกตดูการกระพริบของ แอล อี ดี ครับคุณผู้ชม มันจะกระพริบถี่ขึ้นตามที่เราเซตค่านะครับ ผมจะทดลองใช้ไฟจากมอเตอร์ปั่นไฟตอนนี้ครับคุณผู้ชม ซึ่งสามารถทำงานได้ปกติเลยครับ นั่นก็หมายความว่าผมไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่เลยครับคุณผู้ชม ดูต่อในคลิปถัดไปอีกสักครู่ครับ